นี่ไม่เจอกับผมคนเดียวแล้ววันเสาร์เดี๋ยวนี้ต้องเจอกับคนนี้นี่ด้วยนี่ด้วยนี่พี่ชายครับแอบมาทำก่อนนะเนี่ย
อันนี้อันนี้ต้องตุ๋นไว้ อันนี้ใช้เวลาตุ๋นประมาณชั่วโมง
เพราะว่า คั่วหอมใช่ไหม
ใช่ คั่วเม็ดผักชี
แกงนี่นะถ้าสมมุติว่าเราเอามะเขือไปลวกน้ำก่อนเนี่ยนะมันก็อร่อยระดับหนึ่งแต่มันสู้ใส่สดไม่ได้นะ
อืม
นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยครับเรียกว่าแบบโบราณนะ
แบบโบราณดิ
ที่เราทำกินตั้งแต่เด็กๆที่บ้านเราเนี่ยแบบนี้เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นด้วยนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยอดเชฟไทยครับ สิบโมงเช้าวันเสาร์แบบนี้นี่ไม่เจอกับผมคนเดียวแล้ววันเสาร์เดี๋ยวนี้ต้องเจอกับคนนี้นี่ด้วยนี่ด้วยนี่พี่ชายครับ
เหมือนไม่มี
เอ่อ
เหมือนไม่มี
แมวแมวแมวไว้นี่วันนี้ทำอะไร
<laughs> วันนี้แกงเขียวหวานโบราณกับเนื้อน่องลายตุ๋น
ตุ๋นด้วยนะ
ใช่
นี่เนื้อน่องลายเลย
ใช่ อันนี้น่องลาย
นี่นี่ตัดไปครึ่งแล้วใช่ไหมเอาไปตุ๋น
ใช่ ตุ๋น
แกงเขียวหวาน
เป็นพริกแกงใส่ ยี่หร่ากับ เม็ดผักชีลูกผักชี
ลูกผักชี เราจะใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเราแกงกับเนื้อ
เราจะใส่ ใช่
นั่น
มันเป็นมันเป็นโบราณ
แล้วไอ้นี่อ่ะ
สูตรนี้ใส่ขมิ้นนิดหน่อย เพราะว่าเอาสีจาก
พริกแกง
พริกแกงให้มันเขียวสวยขึ้นใช่
ให้เขียวสวย มีเนื้อนี่โอ้โหต้องแอบอย่างนี้ ไม่แอบมาทำก่อนนะเนี่ย
อันนี้อันนี้ต้องตุ๋นไว้ อันนี้ใช้เวลาตุ๋นประมาณชั่วโมง
เพราะว่า
ชั่วโมงเศษๆครับ
ให้เขานุ่มหน่อย
ใช่
เพราะว่าเราใส่ในแกงเลยไม่ได้
ไม่ได้มันมันมันจะเหนียว
มันต้องตุ๋นก่อน ตุ๋นกันยังไงอันนี้ใส่อะไร
อันนี้เราใช้หางกะทิ แล้วก็มีเกลือ
อืม
ใบมะกรูด
อืม
แล้วก็มีน้ำปลา
แล้วก็หั่นเนื้อใส่ไปพร้อมกันแล้วก็เปิดไฟ
เคี่ยว ไฟอ่อนๆ
ตุ๋นชอบนุ่มแค่ไหนก็เอาแค่นั้น
ตุ๋นไปเรื่อยๆ ใช่
อ่ะเอาอย่างนั้นแต่ถ้าสมมติชอบหนึบสู้ฟันหน่อยก็ลดเวลาลงหน่อย
อืม ใช่
ก็ถึงเวลาเราเคี่ยวก็ชิมชิมดูแล้วกันอ่ะเอาตามนั้นแต่ว่าถ้าอย่างนี้สดๆเลยเนี่ยไม่ได้
ครับ อืมไม่ได้ มันจะเหนียว
ได้ไหมเหนียว
เหนียว
นอกจากเราจะสไลด์บางที่สุดเลย
ใช่ แล้วก็มันมีมันก็ใช้เนื้อไอ้ส่วนเป็นสันในได้
แล้วมันสไลด์ไม่ได้ด้วย ก็เหมือนชาบูนะ
อ่า
เออ
สันในได้ไม่เหนียว
ก็ได้นะโอเคอย่างนั้นถ้าใครไม่ชอบนะชอบนุ่มๆก็ทำแบบนั้นได้เลย
แต่มันก็คนละ
เสียเนื้อ
คนละอย่างกันกัน
เวลาเราไปเด็กๆซื้อเนื้อที่ตลาดเนี่ย นี่เนื้อแบบนี้คือเนื้อไม่ได้แช่ฟรีซไม่ได้แช่แข็ง
เนื้อสดเลย
แล้ววันพระจะไม่มี
ไม่มี
สมัยเด็กๆเราจะไม่มีเวลาไปซื้อเนื้อเราจะไม่รู้หรอกว่าซื้อเนื้ออะไรพอบอกซื้อเนื้อกิโลนึงไม่รู้เนื้ออะไรมาให้เราก็ไม่รู้สันนอกสันในสะโพกนะต้นคอไม่รู้เลย
ใช่ ไม่รู้ ปนด้วยเศษเนื้อ
เออแต่เนี้ยแก่แล้วเลยรู้ว่าเนี่ยเป็นเนื้อน่อง
อืม บางคนเขาก็ใช้เนื้อส่วนซี่โครง
เนื้อน่องลายนะ
อ่า อันนี้น่องลาย
โอ้แต่เนื้อซี่โครงนี่อร่อยมาก
โอ้เนื้อซี่โครงมันจะมีติดมัน แต่ทีนี้ผมไปหาไม่มี
ใช่
หมด
จริงๆแล้วไอ้ที่พูดนานเนี่ยเราสบายใจแล้วเพราะเนื้อมันนุ่มตามเราแล้วนะเพราะนั้นแกงกันเลยดีกว่ามีอะไรเอาคั่วเอาเอาคั่วก่อนคั่วคั่ว
<laughs> ใช่ เอาคั่วเม็ดผักชีก่อนแล้วเดี๋ยวโขลกปนกับ
พริกแกง
น้ำพริกแกง
อ่าเอาใส่ละพริกแกงใช้เยอะไหม
อ่า พริกแกงเดี๋ยวก่อน ใจเย็น
โอ้มีใจเย็น
ใจเย็นไอ้น้อง แน่เอา ตรงนี้หั่นตรงนี้เข้าไม่ได้ เดี๋ยวมันเลอะ เขียงเขาล้างไม่ออก
เข้าใจเข้าใจ คั่วหอมใช่ไหม
ใช่ คั่วเม็ดผักชี
อันนี้เป็นดับกลิ่นคาวปกติแล้วแกงเนื้อถึงทำแบบนี้กันนี่เด็กๆเนี่ยเวลาเราแกงแบบเนี้ยแม่ก็จะไปใส่กับแกงเนื้อเพราะว่า ยี่หร่าลูกผักชีพวกนี้ มันก็ไปดับกลิ่นคาวถูกไหม
ใช่ อีกหน่อยอีกหน่อย
แล้วนี่เอาไหม
เอา
ใส่เลยนะ
อ่ะ
อ่านี่คืออ่าพอ
ดีอ่ะพอใส่
<laughs> อ่ะอ่า
ถ้ามันร้อนแล้วไหมมันง่ายไหม
เอ๊ะ มันยากที่ไหนไม่มีอะไรยากหรอก
มันไม่ต้องไม่ ไม่ต้องไปโขลก
คนคนก็ได้แล้ว
อืม
ช้อนครึ่งช้อนพูนพูน
สองดิ
ฮะ
สองเลยช้อนเล็ก
อ่ะอันนี้ไหมขมิ้นไหม
ขมิ้นด้วย
เอาหมดไหม
เอามาครึ่งหัวก่อน
นี่นะ
อ่ะใส่เข้าไป
นี่ เอากะทิไหม
เอา
หรือว่ากะทิที่หลัง
เอากะทิอ่ะ
ใส่ที่ใส่หม้อไว้ หัวกะทิตั้ง หัวเป็นหัวเลยเนี่ย
อืม ใช่เขาแยกมาหมดเลยหัวเป็นหัว
หัวไปได้กะทิมาแล้วทั้งหัวทั้งหางนี่เราก็มาต้มก่อนใช่ไหม
ใช่
เปิดไฟเลยนะ
เดี๋ยวที่ครับผัดไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหรืออะไร
เดี๋ยวก่อนก็ได้ยังไม่ได้หั่นมะเขือ
เออผัดกับน้ำพริกแกงไปให้ไงให้ไง
เอาผัด
ก็อยากหั่นอะไรก็หั่นไป
ได้เลย
ต้องแต่งมันไหมหรือผัดได้เลย
ผัดได้เลยผัดได้เลย
ผัดได้เลยนะ อ่ะ นี่นะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวละลายพริกแกงกับหัวกะทิก่อน แกงเนื้อนะ
ครับ
ใส่น้ำหางกะทิลงไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ พริกแกงจะแตกมันได้เร็วหน่อย
อันนี้ที่ทำแบบนี้นะ
อืม
คืออย่างหนึ่งอะเครื่องปรุงเรามีส่วนอยู่ที่น้ำเคี่ยวเนื้ออยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็ชิมรสชาติความเค็ม
ใช่ไหม เพราะเค็มเราใส่น้ำปลาอยู่แล้วถูกไหม
มีเกลือมีน้ำปลาอยู่แล้วเราก็ปรุงแต่งเฉพาะเพิ่มเติมเอาความหวานของน้ำตาลปี๊บเข้าไป
อืม อืม
เราจะไม่ใช้น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายมันมันหวานแล้วมันแหลมเกินไป
หวานแหลมใช่ไหม
หวานแหลม
เอาน้ำใส่หน่อยเราแกงที่บ้านนะกว่าจะแกงเขียวหวานนี่เหนื่อยเลยนะ
อืม
กว่าจะเอาปอกมะพร้าวกว่าจะขูดมะพร้าวกว่าจะคั้นเป็นกะทิโอ้ย
ใช่ ต้องไปหากระต่ายมานั่งด้วยนะ
ใช่นั่งทับเต่าก็ไม่ได้
ไม่ได้ต้องนั่งนั่งกระต่ายต้องหากระต่ายนั่งอย่างเดียวเลย
อืมน้องเต่าก็ไม่ได้
ไม่ได้แต่น้องเต่ามานั่งได้
อืม น้องเต่ามันนั่งกระต่าย
ได้
มันมีหลายเรื่องจริงๆนะกว่าจะแกงเขียวหวานได้ทั้งทีเมื่อก่อนเนี่ย
มันมันไม่ใช่ ของง่ายๆแบบทุกวันนี้นะ
อืมหรือว่าเราจะเป็นแกงส้มนะโอ้โหพอวันไหนแกงส้มนะสบายมากเลยเพราะว่าพริกแล่นใบได้
อืม
นะแกงเขียวหวานจะต้องละเอียดยิบโขกกันก็ไปสิเอาละเดี๋ยวเราก็จะให้เขาแตกมันนิดหน่อยนะ
แต่ ใช่แต่เราไม่ต้องการไอ้ไอ้นี่เยอะเกินไปนะให้มันมันมันเยอะเกินไป
เด็ด อะไรกัน ฮะอย่าให้แตกมันเยอะอ่าโอเค
อืม แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยใส่เลยสิ
ใครเลย
รออะไรล่ะ
มันจะไม่หอมมาดิ
หอมสิ
ฮะ
ใส่ลงไปก่อนใช่
หอมตอนนี้ไงเดี๋ยวจะกินก็ไม่หอม
นี่ไง
เอาเผื่อไว้เออโอเคใส่แล้วใส่อีกนะ
ใช่ ได้สิ
เอาละท่านผู้ชมครับแตกมันสวยเนียนแล้วกะทิเราเนียนแล้วไม่ใช่เป็นลูกๆนะตกลงแล้วใส่อะไรก่อนเนื้อ
ใส่เนื้อสิใส่เนื้อเลย
โอเค เฉพาะเนื้อนะ
อืม
น้ำไว้ทีหลังนะ
น้ำน่ะน้ำเดี๋ยวดูความ
ความหนืดเขานะ
ความหนืด
มันข้นนะข้นไปป่ะ
คนเลยคนไปเดี๋ยวเติมน้ำหน่อย
เอาน้ำนี้นะ
อ่า
ดูสิพอยัง พอบอกนะรูปหล่อ
อีกหน่อยนึง อ้าวโอเค โอ้โหทีนี้
อ้าวทีนี้เร่งไฟเปิดอยู่แล้วเร่งเร่ง
เปิดไฟ ดูสิเป็นไง
ชิมอะไรอ่ะ
ชิมความ
เค็มฮะ
ความเค็มก่อน
เค็มหอมนะหอมมีอยู่แล้วนะ ไม่ต้องใส่เลยฮะไม่ใส่เลยฮะ
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ ไม่ไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องใส่แล้ว
เลย
อืม
พอดีเลยเหรอ
ลองดูสิ แล้วจะหาว่าเราไม่เตือนลองดู อืม ลองดู เห็นไหม หรือจะเอาเพิ่ม
เออเอาหน่อยดีกว่า
เอาอะไร ดื้อจัง
ชนะ
เอานะเอานะเอานะ
เออใส่หน่อยใส่นิดนึงมันเป็นกะทิเกินไง
อีกนิด
อีกนิดนึงแหละโอเคน้ำปลาหน่อย
มันมันมันชื่อว่า แกงเขียวหวานใช่ไหม
เออมันต้องนะ
มันต้องทั้งเขียวทั้งหวาน
เออ
แม่เทเลยเอาช้อนลองหน่อยดิ
เค็มได้เค็มก็ได้
แต่มัน
เดี๋ยวสุดเลยเดี๋ยวเบาไฟหน่อยเดี๋ยวมือ
อ่า ไม่กลัว
โอ้ นี่มือมือ
ผมจะโดนแกล้งอยู่เลย
มือมือทิศก็จะพังจริงแล้วเวลาใส่เนี่ยในกะทิเนี่ยก็พยายามให้มะเขือเวลาใส่เนี่ยให้เขาจมกะทิ
อืม
มันก็จะลอยนะเนี่ยปกติแล้ว
ใช่
ส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยอยากจะให้เขาอยู่ในน้ำ เห็นไหม แล้วแกงนี่นะถ้าสมมุติว่าเราเอามะเขือไปลวกน้ำก่อนเนี่ยนะมันก็อร่อยระดับหนึ่งแต่มันสู้ใส่สดไม่ได้นะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ใส่นี้นะ
ใช่ใช่
เตรียมแล้ว โหระพานี่ก็ใส่ไม่ยั้ง
เอาเราเราหนักๆโหระพานะโอ้โหมันเข้ากับเครื่องเทศเรานะ
ใช่
สุดยอด
เดือดสุดท้ายเราก็ปิด แล้วเราก็ ตักใส่ชามแล้วครับโอ้โหดูสิเนี่ย ทุกอย่างที่เป็นสีเขียวสีแดงไปด้วยกันนี่
เนื้อนุ่มๆนะ
นุ่มไหม
นุ่มสิ
ยังไม่ได้กินเลย
เกือบสองชั่วโมงอ่ะ
นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยครับนี่แหละครับแกงเขียวหวานเนื้อเรียกว่าแบบโบราณนะ
แบบโบราณดิ
ที่เราทำกินตั้งแต่เด็กที่บ้านเราเนี่ยแบบนี้เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นกับกะทิด้วยแต่เดี๋ยวมาชิมกันครับท่านผู้ชมครับ
เนื้อตุ๋นด้วยนะ อืม
นี่แหละครับแกงเขียวหวานโบราณของเรา
ลองมาชิมเนื้อดู
สูตรต้นตำรับชิมสิ
ชิมเนี่ย
เอาช้อนมามันมัน
ร้อนนะร้อนนะ
มันจะยังไงหัวชนกันเนี่ย ชิมแบบหัวล้านชนกันเลยเนี่ย
มันร้อนนะ
กลมกล่อมมาก หอมมาก มะเขือสุกพอดีแล้วเนื้อนี่
ละลายในปาก
ซึบเลย
นุ่มมาก
นุ่มมากๆเลยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นแกงโบราณที่เอาไปลองทำเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยไปทำที่บ้านดูเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันไม่ยากเลย
ไม่อยาก
ไม่ยากเลยแล้วกะทิสดจากตลาดนี่มันหอมสุดยอดพริกแกงที่โขลกแล้วใช้เครื่องเทศเยอะๆจนทำให้กลิ่นเนื้อเนี่ยไม่เกิดขึ้นมาเลย
ใช่ ไม่มีกลิ่นสาบเนื้อ
ไม่มีกลิ่นสาบเนื้อเลยแล้วเป็นเนื้อใหม่ด้วยนะวันนี้
ใช่
นะเอาละเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าจะเอาไปทำเป็นแกงอย่างอื่นก็ได้วิธีเดียวกันนะ
ใช่ได้
ก็เอาลูกผักชี ยี่หร่า
มันแล้วแต่แล้วแต่ว่า
ออกน้อยหน่อย
ชอบกลิ่นแบบนี้หรือไม่ถ้าชอบก็ใส่ได้ทุกแกง
อืม แอดไป อืม
ใช้ได้ทุกแกง
ใช้ได้แต่วิธีการทำแบบนี้เลย
ใช่
นะโอเคนี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ คนแก่มาฝาก จริงๆแล้วเป็นโบราณนี่แหละครับที่เราทำกันสองคนที่บ้านแต่มันทำยากกว่านี้มันไม่รู้ไม่รู้โอเคเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลา
แกไหนอะ แกไหน <laughs> อืม
นะครับพบกันใหม่นะครับวันเสาร์อาทิตย์แต่ว่ากับผมพรุ่งนี้นะครับ สิบโมงเช้าทางยอดเชฟไทยนะครับ YouTube กับ Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับจะได้มีคนแก่แบบนี้มาทำให้เราดูอีกครับเอาล่ะวันนี้ลาท่านผู้ชมนะสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ